สปอย
Spoil
นะจ๊ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาเจอกับแอดอีกแล้วในช่องสปอยนะจ๊ะ ในวันนี้แอดจะมาเล่าเกี่ยวกับหนังที่มีภาคต่อมาแล้วหลายภาคอย่าง Saw หรือจิ๊กซอว์ซึ่งเป็นหนังแนวจับคนร้ายมาลงโทษด้วยการทรมาน หรือแม้กระทั่งจับพวกเขามาชดใช้ความผิดในสิ่งที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้ หรือแลกด้วยการสูญเสียสิ่งใดก็ตามที่มีค่าเท่ากันในสถานที่ที่ฆาตกรได้จัดเอาไว้ให้ ทว่าเรื่องนี้ได้แปลกแยกออกมาเป็นแนวใหม่ที่จะเน้นเรื่องการสืบสวนไขคดีเป็นหลัก ให้อารมณ์เหมือนกับ Saw ภาค หก ภาค เจ็ด และจิ๊กซอว์แถมยังมีชื่อเรื่องแตกย่อยออกมาใหม่ว่า Spiral from the Book of Saw ที่จริงแล้วหนังเรื่องนี้มีแพลนจะฉายในไทยตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วล่ะครับ แต่เนื่องโดยสถานการณ์โควิดแบบนี้ทำเอาหนังแฟรนไชส์โปรดของแอดเลื่อนตามอย่างที่ไม่มีกำหนดเลยทีเดียว แอดก็เลยไปเช่าหนังมาจาก Google Play Movie พร้อมกับดูแบบซับอังกฤษซะเลย ใครที่ตั้งใจรอดูหนังเรื่องนี้ในโรงแอดขอแนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อน ส่วนใครที่พร้อมจะรับชมสปอยหนังโหดเรื่องนี้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาก็เข้ามารับชมพร้อมกันได้เลย เปิดเรื่องมาที่งานสวนสนุก ตำรวจสืบสวนคนหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ในงาน จู่ๆก็มีโจรวิ่งราวในชุดของลุงแซม ฉกชิงกระเป๋าของผู้หญิงคนหนึ่งไปต่อหน้าต่อตา ตำรวจสืบสวนคนนั้น เขาจึงรีบวิ่งตามไปจนถึงอุโมงค์รถไฟใต้ดิน ทว่าเขาก็ถูกคนที่สวมหน้ากากหมูอันคุ้นเคยโปะยาสลบ เมื่อเขารู้สึกตัวอีกที กลับพบว่าลิ้นตัวเองถูกพันธนาการขึงไว้กับเหล็กที่ประกบกันสองข้าง พร้อมกับยืนอยู่บนเก้าอี้และมีลวดหนามรัดข้อมือเอาไว้ และแล้วฉากสุดคุ้นเคยก็ได้เริ่มขึ้น ทีวีเครื่องหนึ่งที่ตั้งอยู่บนรางรถไฟ จู่ๆก็ได้เผยให้เห็นภาพของบุคคลปริศนานิรนามในชุดหัวหมู พร้อมพูดทักทายชายคนนี้ และพูดขึ้นมาว่า ฉันอยากจะเล่นเกม เขามีเวลาสองนาทีในการยอมรับว่าตนผิดที่กระทำบาปเอาไว้ ทั้งในเรื่องคอร์รัปชัน จับคนบริสุทธิ์โยนเข้าคุก หาแพะมาต่างๆนานา บทลงโทษของคนโกหกก็คือถูกตัดลิ้น ถ้าไม่ทำให้เก้าอี้ล้มจนลิ้นขาดและหนีไปได้ ก็จะถูกรถไฟชน และแล้วรถไฟก็พุ่งมา นายตำรวจคนนี้ไม่ยอมรับ แต่เมื่อรถไฟเข้าใกล้จนจะประชิดตัว ก็ตัดสินใจที่จะถีบเก้าอี้ที่คอยค้ำตัวอยู่นั้นให้ล้มลง เพื่อทำให้ลิ้นขาด แต่น่าโชคร้ายยิ่งนัก ที่ตัดสินใจช้าไป ทันทีที่ลิ้นขาด รถไฟก็ได้พุ่งเข้าชนร่างของตำรวจสืบสวนคนนั้นจนเละไม่มีชิ้นดี แล้วภาพก็ตัดมาที่แก๊งวัยรุ่นที่กำลังทำการวางแผนปล้นโคเคนจากห้องข้างๆ โดยหนึ่งในนั้นก็คือพระเอกของเราที่ชื่อว่าซีก ซึ่งผมจะขอเรียกว่าพระเอกนะครับ ซึ่งพระเอกของเราก็ได้แฝงตัวมาในกลุ่มแก๊งนี้เพื่อหาเงินเป็นอาชีพเสริม ทว่าก็ได้ถูกเพื่อนร่วมงานตำรวจในสอนอเดียวกันจับได้ซะก่อน เมื่อพระเอกกลับมาที่สอนอก็เถียงกันยกใหญ่กับผู้กองหญิง เธอชื่อว่าแองจี้ และในฉากนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่าพระเอกของเราก็เป็นตำรวจสืบสวนเหมือนกัน พอเถียงกันไปมาก็ยังทำให้รู้อีกว่า พ่อของพระเอกนั้นก็เป็นคนที่มีอิทธิพลของสนอนี้เหมือนกัน ตรงนี้แอดแอบขำนิดนึงนะครับ เพราะคนที่แสดงเป็นพ่อของพระเอกนั้นก็คือซามูเอลแจ็กสัน เจ้าของวลีเด็ดอย่าง
Motherfuck, motherfuck, brother, fuck.
นั่นแหละครับ ต่อมาพระเอกก็ได้จับคู่กับตำรวจสืบสวนคนใหม่ เขาชื่อว่าวิลเลียม เปิดมาคดีแรกของคู่นี้ก็เป็นคดีใหญ่เลยนะครับ เพราะมีการรับแจ้งเหตุฆาตกรรมในอุโมงค์รถไฟใต้ดิน เมื่อทั้งคู่มาถึงก็เจอเพียงแค่ซากศพที่ดูเละมากถึงขนาด ยี่สิบ บวกเลยก็ว่าได้ แต่ที่น่าแปลกก็คือศพไม่มีลิ้นนั่นเอง ทว่าด้วยสภาพศพที่เละขนาดนี้จึงทำให้ดูไม่ออกว่าเป็นใคร กลับมาที่สอนอ พระเอกก็ได้รับซองน้ำตาลจากเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเอามาวางไว้ให้ ซึ่งเมื่อเปิดดูก็เป็นแฟลชไดรฟ์ที่เขียนเอาไว้ว่าให้กดเล่น พระเอกก็ไม่รีรอ รีบวนไปที่เครื่องของวิลเลียมและเสียบแฟลชไดรฟ์นี้เข้าไป ก็เป็นวิดีโอของคนสวมหัวหมู แล้วก็ทักทายพระเอก และยังบอกว่าเขาจะปฏิรูปตำรวจสมัย และในพื้นหลังของวิดีโอก็แสดงให้เห็นสัญลักษณ์เกลียวสีแดงของจิ๊กซอว์บนกำแพงแห่งหนึ่งในเมือง เมื่อพระเอกมาถึงก็เจอกับกล่องปริศนา เมื่อเปิดดูก็พบกับชิ้นส่วนลิ้น พร้อมกับตราตำรวจที่หายไป เมื่อนำมาตรวจสอบอีกครั้งก็พบว่าตรานี้เป็นของเจ้าหน้าที่ที่เคยสนิทกับพระเอกมากๆ และต่อมาทั้งสอนอก็ได้มาถกเถียงกันเรื่องโทรไปบอกคาร่าภรรยาของนายตำรวจสืบสวนเพื่อนซี้เก่าของพระเอกที่ตายไป ก็เลยกลายเป็นพระเอกกับวิลเลียมที่ได้ไปแสดงความเสียใจให้กับคาร่าพร้อมกับขอเก็บโน้ตบุ๊กของเพื่อนซี้เก่าเอาไว้ เมื่อพระเอกกลับมาที่ห้องก็ต้องสะดุ้งโหยง เมื่อห้องนั้นมีรอยงัดแงะ ประตูก็ไม่ปิด แถมปล่อยให้ยุงเข้าไปอีก และเมื่อเข้ามาภายในห้องก็ต้องเจอกับตาลุงซามูเอลพ่อของตัวเอง จึงได้มีการปะทะคารมกันเกิดขึ้นเล็กน้อย เพราะที่ผ่านมาพ่อที่ไม่เคยทำตัวเป็นพ่อเลย กลับมาถามถึงคดีที่เพื่อนซี้เก่าของพระเอกตายไป ว่าคดีนี้ถึงไหนแล้ว เมื่อทั้งคู่แยกจากกัน ฉากก็ฉายให้เห็นว่าพ่อของพระเอกนั้นได้ไปต่อยังอีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งพ่อของพระเอกก็พกปืนเข้าไปด้วย ต่อมาฟริตกับคู่หูตัวเองก็ได้มาตามหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิด และทำให้ได้รู้ตัวของคนร้ายที่วิ่งราวทรัพย์ในต้นเรื่อง ที่เป็นชนวนของต้นเหตุทำให้เพื่อนซี้ของพระเอกถูกลักลอบไปฆ่าตายอย่างปริศนา ซึ่งคนในกล้องวงจรปิดก็คือเบนนี่ คนจรจัดที่อาศัยอยู่ในที่ตึกร้างแห่งหนึ่ง ฟริตก็ได้แยกตัวออกมาตามหาเบนนี่ แต่ก็ไม่พบใคร มีเพียงแต่หน้ากากหมูที่วางเอาไว้บนเตียงนอนของเบนนี่ และก็มีชายปริศนาที่สวมหัวหมูเข้ามาข้างหลัง จับตัวของฟริตไป เมื่อฟริตตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนั้นนอนอยู่ในบ่อน้ำที่นิ้วมือทั้งสองข้างนั้น ถูกขึงด้วยเส้นเลือดกับสลิงที่พร้อมจะดึงนิ้วหลุดออกไปได้ทุกเมื่อ ฟริตจะต้องกระชากนิ้วตัวเองให้หลุดออกมา เพื่อที่จะไม่ต้องโดนไฟช็อต ก่อนที่ระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดวิกฤต ทันใดนั้นเองวิดีโอของชายสวมหัวหมูก็เริ่มต้นขึ้น ทักทายฟริตและบอกว่าฉันอยากจะเล่นเกม ต่อมาฉากก็ตัดมาที่พระเอกกำลังโทรหาวิลเลียมคู่หูของเขา คุยไปได้สักแป๊บก็มีเสียงลูกของวิลเลียมร้องขึ้นมาทำให้พระเอกได้รู้ว่าวิลเลียมนั้นกำลังเอาลูกเข้านอนอยู่ และวิลเลียมนั้นก็เป็นทั้งพ่อและสามีที่ดีมากๆ วันต่อมาพระเอกก็เอาขนมที่สั่งไว้มาให้กับพ่อตัวเองที่ห้อง แต่กลับไม่เห็นพ่อและไม่รู้ว่าพ่อนั้นไปไหน จู่ๆพระเอกก็นึกถึงอดีตที่พ่อนั้นเคยช่วยพระเอกมามากแค่ไหน และก็มีบ่นมีด่ากับพระเอกบ้างตามอารมณ์ เพราะเมื่อก่อนนั้นพระเอกชอบทำงานพลาดเป็นประจำ กลับมาที่สอนอก็ได้มีกล่องปริศนามาฝากไว้ให้กับพระเอกอีกแล้ว เมื่อเปิดดูก็จะเป็นวิดีโอของหุ่นเชิดรูปหมู พูดถึงสถานที่ที่ถ่ายทำวิดีโอนี้ขึ้นมา และให้ทายว่าอยู่ที่ไหน ใครเป็นรายต่อไป และเมื่อวิดีโอได้พูดจบ เจ้าหุ่นเชิดหัวหมูนี้ก็ได้ยกมือขึ้นมาและทำท่าเหนี่ยวไกปืน พระเอกและทั้งสอนอก็ได้มาถึงสถานที่ที่ในวิดีโอได้พูดไว้ และเมื่อเปิดประตูรถที่มีสัญลักษณ์เกลียวสีแดงของจิ๊กซอว์ก็มีศพหมูตายยัดเอาไว้ในรถ พร้อมกับกล่องปริศนาที่มีตราตำรวจและนิ้วมือทั้งสิบนิ้วอยู่ภายในกล่อง ทำให้พระเอกนึกถึงวันที่ตัวเองได้เจอกับคนร้ายตัวต่อตัว และวอไปขอกำลังเสริมจากฟิตและคู่หูของฟิต แต่ฟิตกับคู่หูนั้นกลับนิ่งเฉยไม่เข้าไปช่วย ทำให้พระเอกนั้นถูกยิงจนสาหัส เมื่อพ่อพระเอกมาถึงที่เกิดเหตุ ถึงกับโวยวายหัวเสีย ว่าที่ทั้งลูกตัวเองขอวอกำลังเสริมไปช่วย แล้วทำไมไม่มีใครเข้าไปช่วย แต่ได้หาเรื่องฟิตที่อยู่ในที่เกิดเหตุ แต่กลับนิ่งเฉยต่อเหตุการณ์ กลับมาที่ปัจจุบัน พระเอกก็ได้มาถึงที่เกิดเหตุที่ฟิตถูกทรมานก่อนที่จะถูกไฟช็อตตายคาบ่อน้ำ ซึ่งเวลาก่อนหน้านั้นชายหัวหมูได้พูดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ฟริตได้ลงมือยิงผู้ต้องหาจนเสียชีวิต เพียงแค่ชูนิ้วกลางให้เฉยๆ ฟิตได้ดิ้นรนจนนิ้วของเขาขาดออกหมด แต่ก็ไม่ทันเวลา เก้าสิบ วิที่ชายสวมหัวหมูได้ให้เอาไว้ ทั้งนิ้วขาดและระดับน้ำที่ท่วมถึงสายไฟจนถูกไฟช็อตตายในอ่าง พระเอกกลับมานั่งคุยกับวิลเลียมถึงคดีทั้งหมด จนคิดได้ว่ายังมีตำรวจอีกนายหนึ่งเป็นตำรวจเก่าที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคดีพวกนี้ และได้มาพบกับคู่หูเก่าของพระเอกที่โบสถ์แห่งหนึ่ง ชื่อพีท เขาถูกทางการไล่ออกเมื่อนานมาแล้ว จู่ๆพระเอกกับพีทก็มีปากเสียงกันขึ้นมา พระเอกได้เตือนพีทว่าอย่าลืมนะว่าพีทนั้นเคยฆ่าคนบริสุทธิ์คาห้องมาแล้ว และบอกให้พระเอกนั้นเป็นพยานโกหกในคดีว่าถูกผู้ต้องหาแย่งปืนจนเกิดอุบัติเหตุปืนลั่น กลับมาที่ปัจจุบัน พระเอกได้ถามกับพีทถึงวันเกิดเหตุที่ใต้ดินรถไฟไปว่าวันนั้นพีทอยู่ที่ไหน แต่พีทก็ไม่ได้รู้เรื่องและถามกลับพระเอกไปว่านี่นายจะมาถามเราแค่นี้จริงๆหรือ พระเอกจึงพาวิลเลียมออกจากโบสถ์นั้นมา เมื่อพระเอกกลับมาหาพ่อที่บ้าน แต่ก็ไม่เจอตัวพ่อตัวเองสักที หายไปเป็นวันๆ โทรไปก็ไม่รับ ข้อความกลับก็ไม่มี วันต่อมาที่สอนอ ขณะที่พระเอกกำลังนั่งโทรหาพ่ออีกครั้ง แต่ก็ไม่รับสาย จู่ๆก็มีชายปริศนาเดินเข้ามาฝากกล่องปริศนาไว้ที่เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จึงจับตัวเอาไว้ได้ แล้วพระเอกก็เดินมาเปิดกล่องนั้นดู และเมื่อเปิดออกก็พบกับหนังมนุษย์ และจดหมายที่เขียนเอาไว้ว่าต้องการหัวคนในนี้ และมีอะไรใต้ผิวหนังที่ส่งมา เมื่อพลิกหนังเปิดกลับมาดูกลับพบกับรอยสักที่แขน เขียนว่าชาลี ซึ่งหนังมนุษย์ชิ้นนี้ก็คือหนังของวิลเลียม คู่หูใหม่ของพระเอก ต่อมาเมื่อสอนอได้รับแจ้งสถานที่ที่มีการฆาตกรรมถลกหนังกันเกิดขึ้น พระเอกก็มาเห็นสภาพศพของวิลเลียมที่โดนถลกหนังไปหมดทั้งตัว และเวลาเดียวกันนั้น พระเอกก็ได้รับวิทยุว่ามีผู้รอดชีวิตจากชายที่สวมหน้ากากหมูจะเข้ามาทำร้ายก็รอดมาได้ แถมยังไม่เป็นอะไรมาก และพระเอกก็ได้รู้ความจริงว่าประโยคที่ชายหัวหมูได้พูดกับเหยื่อที่รอดมาได้นั้น มันตรงกับจดหมายที่หมายจะเอาหัวคนคนใดคนหนึ่งไป ซึ่งนั่นก็คือแองจี้ผู้กองสาวที่ตอนนี้เธออยู่ที่สอนอเพียงลำพัง เพราะตำรวจได้ถูกล่อออกมาที่สองจุดเกิดเหตุใหญ่ๆ เวลาเดียวกันนั้นแองจี้ที่เข้ามาในห้องเก็บหลักฐาน กลับโดนขัง เปิดประตูออกไปไหนไม่ได้ แล้วก็มีระเบิดแก๊สโยนเข้ามาใส่เรื่อยๆ จนทำให้เธอสลบไป และเมื่อเธอตื่นขึ้นมา เธอก็อยู่ใต้หม้อต้มขี้ผึ้งเดือดๆ พร้อมที่จะไหลเข้าสู่หน้าเธอตลอดเวลา อีกทั้งยังมีใบมีดที่อยู่ข้างหลังคอของเธอ เธอถูกมัดไว้บนโต๊ะจนไปไหนไม่ได้ เมื่อเอื้อมมือถึงเทปก็ได้กดเล่นในทันที เป็นเสียงของชายหัวหมูที่บอกว่า เธอนั้นทุจริตในเรื่องต่างๆ และเธอคือเบื้องหลังทั้งหมด อีกทั้งยังบอกว่าเกมในครั้งนี้ ถ้าอยากจะรอดจากขี้ผึ้งร้อนๆ ก็ต้องตัดไขกระดูกที่คอตัวเอง เพราะในไม่กี่วิขี้ผึ้งร้อนๆจะไหลลงมาจนเธอไม่สามารถตัดไขกระดูกที่คอตัวเองได้ เวลาก็ได้หมดลง น้ำจากขี้ผึ้งร้อนๆก็ได้ไหลลงมาสู่ใบหน้าของเธอ พระเอกที่รู้ทันกำลังรีบเข้ามาตามหาตัวผู้กองสาวแองจี้ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ตรงไหน แต่เมื่อพระเอกมาตามหาเธอจนพบก็สายไปเสียแล้ว เพราะว่าหน้าของเธอได้สุกไปพร้อมกับขี้ผึ้งเป็นที่เรียบร้อย พระเอกก็ได้มาขอดูกล้องวงจรปิด แต่ทว่ามีฉากหนึ่งในกล้องที่ถูกตัดออกไป และประวัติคนที่เข้าถึงกล้องวงจรปิดคนล่าสุดนั้น ก็เป็นชื่อของพีทคู่หูเก่าของพระเอกนั่นเอง ตำรวจอีกนายหนึ่งก็แย้งเข้ามาว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะพีทไม่ใช่ตำรวจของที่นี่แล้ว จะยังเข้ารหัสพวกนี้มาได้ไง และโทษเรื่องราวทั้งหมดนั้น เป็นเพราะพระเอกเอง ทุกคนจึงได้มาตายทีละคนเพราะพระเอก แล้วพระเอกก็ได้ตามมาหาพีทที่โบสถ์แต่ก็ไม่เห็นตัวพีท แต่แล้วพระเอกก็กลับถูกชายสวมหัวหมูเล่นงานเข้าจากข้างหลัง และถูกจับตัวไป ตัดภาพมาที่พ่อของพระเอกที่หายไปค่อนเรื่อง ได้มายังสถานที่หนึ่ง น่าจะเป็นรังของชายหัวหมู เพราะข้างในนั้นได้มีหุ่นเชิดหมูที่ทำลงคลิปเอาไว้ด้วย แต่แล้วพ่อพระเอกก็ถูกจับตัวไปอีกคน ในฉากนี้เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอะไรที่น่าเสียดายสุดๆ เพราะตอนที่พ่อของพระเอกนั้นโดนโปะยาสลบ พอพระเอกได้เล็งปืนไปที่ชายหัวหมูแบบพร้อมยิงแล้ว แต่ด้วยความที่เขาหมดสติไปซะก่อน ทำให้ปืนนั้นได้ลั่นไปที่อื่นแทน และแล้วก็มาถึงฉากที่สาวกแฟรนไชส์นี้จะต้องคุ้นเคยฉากนี้เป็นอย่างดี พระเอกตื่นขึ้นมาพร้อมกับแขนตัวเอง ที่ถูกกุญแจมือล็อกเอาไว้กับท่อติดผนัง พร้อมกับร่างชายปริศนาที่ถูกขึงโซ่เอาไว้ พระเอกมองไปมองมาก็เจอกับเลื่อยข้างๆตัว โดยฉากนี้ได้ริฟมาจากหนังเรื่องซอภาคแรกนั่นเอง พระเอกได้หยิบเลื่อยขึ้นมาและเลื่อยเหล็กที่กุญแจมือ แต่กลับไม่เป็นผล จนพระเอกตัดสินใจคิดที่จะเลื่อยเข้าที่แขนตัวเอง ทว่าทันใดนั้น พระเอกก็ได้เหลียวไปเห็นกิ๊บหนีบผม และเอามาใช้ปลดกุญแจมือได้ พระเอกได้ตรงเข้าไปหาร่างชายคนนั้นก็พบว่าเป็นพีทนั่นเอง พระเอกก็ได้กล่าวหาว่าเรื่องทั้งหมดนี้พีทเป็นคนทำ แต่พีทก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แล้วเกมก็เริ่มต้นขึ้น เสียงชายในหัวหมูบอกว่า ถ้าอยากให้พีทรอดก็ต้องทนเจ็บเพื่อปลดพีทออกมา และแล้วสายพานก็เริ่มทำงาน ข้างบนสายพานนั้นมีขวดแก้วจำนวนมากกำลังลงไปเรื่อยๆยังเครื่องบดขยะ และยิงออกมาเป็นเศษแก้วใส่หลังพีทรัวๆ พระเอกที่พยายามช่วยพีทกลับช่วยไว้ไม่ทัน พีททนพิษบาดแผลไม่ไหวจนตาย เมื่อพระเอกหลบหนีออกมาได้ ก็ต้องตกใจ เพราะคนที่ทำเรื่องนี้ทั้งหมดก็คือวิลเลียมนั่นเอง คู่หูใหม่ของพระเอก วิลเลียมได้ชมว่าพระเอกนั้นเป็นคนดีที่ช่วยปกป้องวิลเลียมไว้ตอนเด็ก เพื่อไม่ให้พีทคู่หูเก่าของตนเองที่หลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าในตอนที่พ่อของวิลเลียมถูกยิง และได้ชวนให้พระเอกมาร่วมมือกับตัวเอง จะได้ช่วยกันปราบตำรวจที่มีการทุจริต และเล่าถึงเหตุผลที่เขาทำทุกอย่างลงไป ทุกคนล้วนมีบาป วิลเลียมต้องการที่จะกำจัดเฉพาะตำรวจที่เลวๆ พระเอกตอบตกลงที่จะร่วมด้วย วิลเลียมก็เลยให้พระเอกเข้าสู่บททดสอบสุดท้าย เขาได้พาไปหาพ่อของพระเอก และได้โทรแจ้งตำรวจว่าคนร้ายมีอาวุธปืน และโยนปืนให้กับพระเอกหลังจบสาย เมื่อพระเอกได้มาเจอกับพ่อที่ถูกขึงไว้ แถมยังถูกดูดเลือดออกมาตามทุกส่วนของร่างกาย พระเอกที่ทนไม่ไหวก็ได้เล็งปืนไปที่วิลเลียม วิลเลียมจึงบอกกับพระเอกว่าปืนนั้นมีหนึ่งนัด ถ้าพระเอกยิงโดนเป้าก็จะช่วยพ่อได้ แต่ถ้าพระเอกยิงที่วิลเลียมก็จะจบลงทั้งคู่ หรือถ้าเลือกที่จะยิงพ่อของตัวเองให้ตายก็จะชนะทั้งคู่เช่นเดียวกัน และวิลเลียมก็บอกอีกว่าความผิดของพ่อนายมันอยู่ในคดีแฟ้มที่แปดที่ให้กวาดล้างคนผิดโดยการฆ่าทิ้งทั้งหมด สุดท้ายพระเอกก็เลือกที่จะช่วยพ่อของตัวเองโดยการยิงไปที่เป้าทำให้พ่อนั้นหล่นลงมา ทว่าตำรวจที่มาถึงก็ได้ใช้ใบเลื่อยตัดไปที่ประตูที่มีสลิงขึงเอาไว้ มันเป็นกับดักของวิลเลียม และแล้วตำรวจก็พังประตูเข้ามาได้ อีกทั้งยังตัดโดนสลิงนั้น พวกสายเคเบิลที่ขึงตัวพ่อพระเอกไว้ ก็ทำการดึงตัวเขาขึ้น และใช้พ่อของพระเอกนั้นเป็นหุ่นเชิด ยกมือข้างที่ติดกับปืนออกมา แล้วเหนี่ยวไกไปข้างหน้า เหมือนคลิปหุ่นเชิดหมูก่อนหน้านี้ กลุ่มที่ตำรวจที่มาเห็นก็ได้เข้าใจผิดว่าพ่อพระเอกนั้นคือผู้ก่อการร้าย จึงได้กระหน่ำปืนไปที่ร่างของพ่อพระเอกรัวๆ จนนิ่งไป ส่วนวิลเลียมก็หนีเอาตัวรอดไปได้ เหลือเพียงพระเอกที่พ่ายแพ้ แล้วหนังก็จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับหนังเรื่อง Spiral เรื่องนี้ถึงจะโหดไม่สุดอย่าง Saw แต่ก็ถือได้ว่าทำมาได้ดีเลยทีเดียว โดยตัวหนังนั้นมีความ ยี่สิบ บวกแบบสุดๆ ทั้งฉากเลือด ศพที่เละ การทรมานต่างๆ ก็ขอเรียกได้ว่าโหดจริงๆ โดยตัวร้ายภาคนี้ก็เป็นเพียงตัวละครหนึ่งที่ได้รับอิทธิพลด้านทัศนคติที่ว่าคนเลวต้องชดใช้มาจากจอห์น เคลมเมอร์ หรือก็คือฆาตกรจิ๊กซอว์คนแรกนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแฟรนไชส์นี้เท่านั้น ไม่ได้มีส่วนทำลายหลักเท่าไหร่ ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไร หรือชอบตรงไหนของเรื่อง ก็สามารถเข้ามาเล่าสู่กันฟังได้ ส่วนหนังเรื่องต่อไปที่จะนำมาเล่านั้นก็คือเรื่องอะไร ก็ขอให้กดติดตามกันไว้ได้เลย สำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ